จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อหญิงสาวกำพร้าถูกตามล่าโดยศัตรูทั่วสารทิศเพียงเพราะว่าสิ่งที่คุณอาของเธอทิ้งเอาไว้ให้ นั่นก็คือธุรกิจสีดำครับ อาวุธสงคราม รวมทั้งทรัพย์สินต่างๆที่เธอจะต้องดูแลต่อ พร้อมทั้งเธอจะต้องเอาตัวรอดจากนักฆ่าไปให้ได้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องภาพยนตร์ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า A Shop for Killers กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้ว ไปรับชมกันได้เลยครับ เรื่องได้เปิดมาที่ประเทศเกาหลีใต้ พื้นที่อันรกร้างนั้นมีประกาศแจ้งเตือนถึงการซ้อมโจมตีด้วยกระสุนจริงจากกองทัพ และในตอนนั้นก็มีกลุ่มทหารรับจ้างพร้อมอาวุธครบมือครับ มุ่งหน้าไปที่บ้านหลังหนึ่ง ในขณะเดียวกันนั่นเอง ห่างออกไปไม่กี่กิโลเมตร ซองโจ มือสไนเปอร์ครับ ได้เล็งปืนไปที่บ้านหลังดังกล่าว กระสุนปืนถูกลั่นออกจากลำกล้อง พุ่งผ่านอากาศเข้าไปที่รูปครอบครัวของจองจีอัน นางเอกของเรื่องนี้ครับ จีอันตกใจอย่างมากที่จู่ๆก็มีกระสุนยิงมาทางเธอ และไม่ไกลจากตัวเธอนั้นก็มีปืนอยู่กระบอกหนึ่ง ตอนนี้เธอติดอยู่ในบ้านพร้อมกับโซมิน นักฆ่าที่จะมาสังหารตัวเธอ นักฆ่าคนนั้นก็ได้รับบาดเจ็บอีกด้วย ปืนที่ตกอยู่กลางบ้านนั้น ถ้าจีอันได้มาแล้วแล้วก็เธอก็จะมีอาวุธเอาไว้ใช้ในการป้องกันตัว แต่พอจะเอื้อมมือออกไปเท่านั้นครับ กระสุนปืนก็ยิงปืนจนกระเด็นออกไป จนทำให้รู้ว่าตอนนี้เธอจะขยับออกไปกลางแจ้งไม่ได้แน่ๆ มือสไนเปอร์นั้นได้รอสังหารเธออยู่แล้ว จู่ๆจีอันก็นึกถึงคำสอนของคุณอาของเธอ จองจินมันได้สอนหลานสาวของเขาว่า จากการที่พระเอกในภาพยนตร์ไม่ถูกยิงสักที ก็เพราะว่าพระเอกนั้นใช้จุดบอดของสายตาครับ ในการเอาตัวรอด เมื่อตั้งสติได้แล้ว นางเอกจึงเอากระจกมัดติดกับก้านไม้กวาด อุปกรณ์ที่พอจะหาได้ในตอนนั้น เธอยื่นมันออกไป เพื่อหาจุดบอดของมือปืนครับ ซองโจที่เห็นแบบนั้นจึงยิงไปที่กระจกบานนั้นในทันที จีอันได้เริ่มทำอีกครั้ง ซึ่งแน่นอนครับว่าอุปกรณ์ของเธอนั้นก็ถูกยิงจนแตกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมือปืนก็ยิงพลาด และนั่นครับก็เท่ากับว่าเธอรับรู้ได้ว่ามือปืนจะต้องยิงมาจากระยะที่ไกลมากๆแน่ และยิงมาจากด้านบนของสะพานที่อยู่ทางซ้ายมือของเธอครับ จีอันจึงรีบปีนขึ้นไปที่ตู้เย็นเพื่อที่หาจังหวะกระโดดไปอีกฝั่งหนึ่ง ซองโจเมื่อยิงไม่ได้ครับ จึงสั่งให้ลูกน้องขยับรถไปอีกหน่อย เมื่อได้จังหวะแล้วนางเอกก็กระโดดไปอีกฝั่ง ซึ่งเป็นตอนที่กระสุนพุ่งผ่านร่างของเธอไปอย่างหวุดหวิด จีอันพยายามหยิบปืนที่กระเด็นออกมา เมื่อพลิกโซฟาได้แล้ว เธอก็ต้องประหลาดใจเมื่อปืนไรเฟิลนั้นถูกเก็บเอาไว้ใต้โซฟานางเอกจึงหยิบเอาปืนออกมา ก่อนที่เธอจะยิงสวนกลับไป เรื่องราวได้ย้อนกลับไปก่อนหน้านั้น จองจีอันหญิงสาวที่ถูกตำรวจนั้นจับตัวเอาไว้ เนื่องจากมีคนแจ้งความว่าตัวของนางเอกนั้นทำร้ายร่างกาย ซึ่งตำรวจก็ตรวจสอบกล้องวงจรปิดก็เห็นว่าชายคนนั้นแอบตามผู้หญิงเข้าไปในห้องน้ำ และจีอันก็ช่วยผู้หญิงคนนั้นเอาไว้ เธอซัดชายคนนั้นจนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งทางของตำรวจก็ไม่สามารถปล่อยตัวนางเอกไปได้ เนื่องจากเธอนั้นทำร้ายร่างกายชายคนดังกล่าว ตำรวจบอกว่าชายคนนั้นไม่ยอมง่ายๆแน่ จะต้องให้ผู้ปกครองครับโทรมาเพื่อไกล่เกลี่ย ซึ่งเธอก็ไม่เหลือใครที่ให้โทรไปหาอีกแล้ว พ่อแม่ของเธอก็เสียไปในตอนที่เธอนั้นยังเป็นเด็ก เหลือเพียงแค่คุณอาของเธอที่อยู่ในเมืองนี้ จีอันจึงโทรไปหาคุณอาของเธอครับ ซึ่งเสียงปลายสายที่รับนั้น ก็เป็นเสียงของเจ้าหน้าที่ตำรวจจากอีกสถานีหนึ่ง เขาบอกว่ากำลังจะโทรไปหานางเอกพอดีครับ เนื่องจากตอนนี้คุณอาของจีอันนั้นได้เสียชีวิตไปแล้ว เธอจึงต้องนั่งรถไปที่โรงพยาบาล ระหว่างทาง เธอก็คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่คุณอาของเธอนั้นซื้อตู้กันกระสุนเอาไว้ให้เธอ เพื่อป้องกันครับสำหรับคนร้ายที่บุกเข้ามาในห้องเพื่อทำการฆ่าหลานสาว ตัดภาพมาในตอนปัจจุบัน ชายคนขับรถนั้นได้บอกว่าจริงๆแล้วเขาก็คือเพื่อนของจินมันเหมือนกัน และเคยเห็นจีอันในตอนที่เธอนั้นยังเป็นเด็ก สองสาม ครั้ง แต่พอนางเอกย้ายไปเรียนที่มหาลัยก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย คงจะกลับมาเยี่ยมคุณอาใช่ไหมล่ะ ชายคนดังกล่าวครับได้ถามนางเอก จีอันก็บอกว่าคุณอานั้นเสียไปแล้ว และเธอก็เดินทางมาเพื่อประกอบพิธีศพให้กับคุณอาของเธอ เมื่อไปถึงที่โรงพยาบาล เพื่อนของจินมันก็ยื่นนำบัตรสถานประกอบพิธีศพให้กับนางเอกครับ เมื่อเธอเข้าไปดูศพของคุณอาของเธอก็พบว่าที่คอของจองจินมันนั้นได้มีรอยบาดแผลอยู่ ซึ่งเธอก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะว่าตัวเธอนั้นรู้จักอาของเธอเป็นอย่างดี ไม่แปลกครับที่ชายคนนี้จะจบชีวิตโดยการฆ่าตัวตายแบบนี้ และสิ่งที่ยืนยันว่าเป็นศพของคุณอาของเธอจริงๆนั่นก็คือ รอยสักที่เขียนว่า Murder Hill หลังจากนั้นจินอันจึงเดินทางมาติดต่อสถานประกอบพิธีงานศพ ซึ่งพนักงานก็ถามว่าพอจะมีภาพของคุณอาบ้างหรือเปล่า จะให้ใช้สำหรับภาพในการจัดงาน ทำให้ตัวของนางเอกนั้นจะต้องกลับมาที่บ้านของเธอ ซึ่งบ้านหลังนี้ครับ เธอกับคุณอานั้นเคยอาศัยด้วยกันในตอนที่เธอนั้นยังเป็นเด็ก จีอันได้พบเข้ากับแพจองมิน เพื่อนสมัยเด็กของเธอ ซึ่งตัวของจองมินนั้นเรียนทางด้านวิศวะคอมพิวเตอร์มา เขาเข้ามาช่วยในการจัดการภาพในงานศพให้ พร้อมกับเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้วจองมินนั้นเคยมาช่วยงานของคุณอาของนางเอกอยู่บ้าง หลังจากที่ปลดประจำการทหารมาแล้ว จองจินมันนั้นได้รับสมัครพนักงานปรับปรุงเว็บไซต์สำหรับการขายสายยางการเกษตรของเขา จองมินจึงรับงานพร้อมกับทำงานให้กับจินมันอยู่ช่วงหนึ่ง ในระหว่างนั้นเองคุณอาของนางเอกก็ได้เสียชีวิตไป และตัวของจองมินนั้นก็เป็นคนที่ติดต่อกับคุณอาของนางเอกเป็นคนสุดท้าย ทำให้ตำรวจเชิญตัวเขาไปสอบปากคำ และในห้องน้ำที่บ้านนั้นก็คือสถานที่ที่พบศพของจองจินมัน จองมินจึงขอช่วยทำความสะอาดในห้องน้ำให้ และให้ตัวของนางเอกนั้นไปช่วยจัดงานศพคุณอาให้เรียบร้อย ในระหว่างที่เป็นเจ้าภาพงานศพนั้น จู่ๆก็มีแขกเข้ามาที่งานศพ ฝาแฝดครับได้เข้ามาที่งานศพของจินมัน ท่าทางของพวกเขานั้นก็แปลกๆ ทำให้จีอานั้นเริ่มรู้สึกแปลกใจว่าคู่ฝาแฝดนั้นต้องการอะไรกันแน่ ไม่มีใครคนไหนเลยครับที่รู้จักคู่ฝาแฝดนี้ ส่วนทางด้านของจองมิน ระหว่างที่ทำความสะอาดอยู่นั้น จู่ๆเขาก็เห็นคราบเลือดที่เปื้อนอยู่บนตู้ จองมินจึงเข้าไปดูครับ ก็พบว่าข้างในนั้นมันมีมือถือของจินมันที่เขามักจะใช้อยู่เป็นประจำ ระหว่างที่นั่งคุยกันอยู่ครับ เพื่อนๆของจินมันก็ได้คิดถึงเรื่องราวในอดีตที่ตัวของจองจินมันนั้นได้เคยช่วยเหลือพวกเขาเอาไว้ พิธีศพได้ถูกจัดไว้แค่หนึ่งวันเท่านั้น พวกเขาได้ส่งร่างของจองจินมันเข้าสู่เตาเผาครับ หลังจากที่เสร็จสิ้นพิธีทางศาสนาแล้ว นางเอกก็เดินทางกลับมาถึงที่บ้าน โดยที่มีเพื่อนชายอย่างจองมินมาส่ง ทั้งสองได้แยกย้ายกัน นางเอกได้กลับเข้ามาในบ้านที่เต็มไปด้วยความทรงจำของเธอกับคุณอา และนั่นก็ทำให้เธอนั้นกลั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่ หญิงสาวนั้นได้ร้องไห้ออกมา ตอนนี้เธอเหลือเพียงแค่ตัวคนเดียวแล้ว เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าทำไมอาของเธอจะต้องตัดสินใจอะไรแบบนี้ด้วย และในตอนนั้นจองมินก็ได้กลับเข้ามาเอาของ และก็ได้พบเข้ากับนางเอกครับที่ยืนร้องไห้อยู่ จีอันก็ขอให้จองมินนั้นช่วยอยู่เป็นเพื่อนกับเธอก่อน หลังจากนั้นจองมินก็ตัดสินใจบอกความจริงกับนางเอกไปว่าเขาได้เจอมือถือของคุณอาของนางเอกอยู่ในห้องน้ำ ซึ่งจีอันก็จำได้ว่ามือถืออันนี้ครับเป็นของคุณอาที่ใช้อยู่เป็นประจำ จู่ๆก็มีข้อความเด้งขึ้นมา มีเงินโอนเข้ามา เจ็ดสิบ ล้านวอน พร้อมกับถามว่าจะรับของได้ที่ไหน ซึ่งในตอนนั้นนางเอกก็รับรู้ได้ว่ายอดเงินบัญชีของคุณอานั้นมันมีมากถึง หนึ่งพัน ล้านวอน นางเอกครับไม่แน่ใจแล้วว่าธุรกิจขายสายยางธรรมดาของคุณอานั้นมันคืออะไรกันแน่ แค่สายยางการเกษตรนั้นสามารถทำเงินได้มากถึงขนาดนี้ได้จริงๆหรือ ทั้งสองจึงเข้าไปค้นในเว็บไซต์ของจินมัน พร้อมกับให้จองมินนั้นช่วยสืบหาว่าการปรับปรุงเว็บไซต์ขายสายยางนั้นเป็นแค่เว็บบังหน้าหรือเปล่า ทั้งสองสืบจนพบว่าเว็บไซต์นั้นมันมีชื่อว่าเมอร์เฮอร์เฮลซึ่งเป็นเว็บไซต์ผิดกฎหมายที่ใช้ในการค้าขายอาวุธสงครามครับ และในตอนนั้นก็มีข้อความเด้งขึ้นมาถามว่าจ่ายเงินไปแล้วเมื่อไหร่จะส่งของ ทั้งสองจึงเข้าไปอ่าน นางเอกครับก็ตอบกลับไปว่าร้านกำลังจะปิดทำการแล้ว จะโอนเงินกลับคืนไปให้ ข้อความได้เด้งขึ้นมาอีกครั้ง พร้อมกับบอกว่าจองจินมันมันตายไปแล้วใช่ไหม ถ้าอย่างนั้นจีอันวันนี้เธอจะต้องตายไปด้วย และในตอนเดียวกันครับเสียงกริ่งก็ได้ดังขึ้น เสียงจากหญิงสาวครับที่ตะโกนอยู่ด้านนอก เธอมีชื่อว่าโซมิน พร้อมกับอ้างว่าเป็นติวเตอร์ภาษาจีนที่จินมันนั้นนัดเรียนเอาไว้ นั่นก็ทำให้นางเอกเริ่มแปลกใจอีกครั้ง จู่ๆข้อความก็เด้งขึ้นมาอีกครั้งครับ มันบอกว่าอย่าปล่อยให้ใครฆ่าล่ะ ฉันจะไปฆ่าเธอเอง และในตอนเดียวกันครับ โซมินก็ได้เข้ามาได้แล้ว ซึ่งในตอนนั้นเองครับ โดรนติดปืนกลก็ได้บินตรงมาที่บ้านของนางเอก ตัดภาพมาในตอนอดีต ระหว่างที่นั่งกินหมูปิ้งกันอยู่ พี่ชายของจินมันก็ต่อว่าให้กับน้องชายครับ ที่เพิ่งจะโผล่หน้ามาหาแม่ในตอนนี้ หลังจากที่หายตัวไปนาน จองจินมันนั้นได้ถามหลานสาวไปว่า รู้จักชื่ออาไหม จีอันครับที่ไม่เคยเห็นหน้าคุณอาเลยสักครั้ง ก็ตอบไปว่าไม่รู้ จินมันก็บอกไปว่าจำชื่อของฉันเอาไว้ให้ดี ชื่อของฉันมีชื่อว่าจองจินมัน และเรื่องราวก็ได้ตัดจบเอาไว้เพียงเท่านี้ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์และกด Subscribe เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางพวกเราด้วยนะครับ